ยายสิปิ้งตับไก่ไว้กินเช้าเด้อนี่เด้อ นี่บ่จวดมื้อนี้โอ้ย แม่นบ่เฒ่าคือเป็นจั่งซั้น ใส่แบบใด ใส่แบบไหนก็จะอยู่ ใส่ดีๆก่อน แสงมันห่างบ่ น้อยลงเลยนี่เนาะ อืมมันน้อยลงเลยนี่ ปิ้งตับไก่ไว้ถ้ากินเช้า เอ๊ะมื้อนี้แดดคักแดดแน่แท้นี่คิดว่าลุกขึ้นมาเห็นแดดเลย เอาข้างไว้นี้ มันไปถึงอิหยังอันปีปีน้อยค่อยพลิก หน่อยก็จะพลิก โอ้โหแดดแท้เด้อมื้อนี้ขี้ฟ้าบ่มีพอก่อน ตื่นขึ้นมา ฝนบ่ตกสองมื้อแล้ว เหลือมื้อสาม บ่ตกของเราเฒ่าเนาะ สิเว้นเด้บัดนี้ ตกดีก็แบบคนไถนาหว่านข้าว ถึงว่าค่อยพลิก ต้องเอาอันนี้ แล้วล่ะฮะ ใส่ขีดข้างนี่เห็นบ่ ใส่บ่เจ้าเฒ่าใส่เด้นี่ เจ้าเฒ่าใส่มันเขาบ่ไหม อืม น่าจะขีดเฒ่าใส่ มันจะไหม ไฟมันกะ กิ่งไปอ่อนๆ เฒ่าใส่ไว้ก่อน ค่อยบ่ไหม้เด้อสั่นมันไหม้กิน ไหม้กินมันบ่แซ่บเอายายจะพลิกเด้อบัดนี้เด้อ อู้ แล้ว สุกค่อยมาเอาบัดนี้ อืม บ่ปิ้งแต่เช้าบ่ได้คร้านดังไฟดู เอาสุกแล้วก็ปิ้งเลย ไฟอ่อนให้มันเหลืองงามๆ เจ้าบ่กินข้าวหลายเท่าใดดอก อืมฝนไม่ตกจนเนาะ สองสามมื้อนี้ ปิ้งโดนเติบอยู่เด้ค่อยสุก